เรามาลงมะพร้าวกันนะคะ 20 ต้น แต่ว่ายังไม่เสร็จ เหนื่อย กลับก่อนต้องไปขายของต่อ ย่ำแล้วนะคะ นาเมื่อวาน อันนี้เราจะเป็นช่องของเราที่แบบว่าดูแล้วสบายสบาย อันนี้ปลูกแบบว่า ตัดตูดถุงนะ ไม่ได้แก้ถุงออก เพราะว่าถุงน่ะ เดี๋ยวเขาโตไป มันก็เปื่อยไปเองค่ะ สังเกตนะคะเพื่อนๆ ไม่ได้ตัดตูดถุงนะคะ โอ้ย ตัดตูดถุงแต่ไม่ได้เอาถุงออก อันนี้ที่ว่างเดี๋ยวก็จะมาปลูกกล้วย ปลูกมะม่วง ปลูกที่เรากิน เราจะทำเกษตรแบบว่าผสมผสาน เดี๋ยวไว้ว่างๆเราก็จะเอาฟางมาลงนะ ตอนนี้เรายังไม่ว่างเลย เราไปขายของก่อน นี่ลองกองปลูกเมื่อวานเห็นไหม ตัดตูดถุงแต่ไม่ได้เอาถุงออก รดน้ำครั้งเดียวเอง ไม่เหี่ยวเลย เก็บขยะนิดนึง เอาไปทิ้ง อันนี้ต้นเพกา นี่ก็ตัดตูดถุง นี่ฟาง อยู่ที่บ้านอีกเยอะเลยฟาง ส่วนพื้นที่ตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาปลูกฝรั่งกิมจู แล้วก็พริกมะเขือ บ่อน้ำเรามีน้ำใช้ นี่ถ้าเกิดมีโฟมนะเพื่อนๆ แพโฟม เราไม่ต้องเหนื่อยขนต้นไม้เลย เราเอาต้นไม้วางไว้บนแพโฟม ผูกเชือกแล้วก็ลากเลย มันจะทำให้เราประหยัดเวลา แล้วเราก็ไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อย 20 ต้น ปลูก2คนกับสามีนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดู ดูมือเราก่อนค่ะ มือ โอเค เดี๋ยวไว้มาอัดให้ชมใหม่นะ วันภาพของวันคืบหน้าของต้นไม้นะคะ สวัสดีค่ะ